สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการบันเทิงพลาซ่าวีคเอนด์อยู่กับพวกเราทั้งสองคนครับ
บันเทิงพลาซ่าวีคเอ นด์
ผมพีททัศชัยชนะสการครับ
ค่ะ และแอนณัฐชานันเจริญสมบัติค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ครับ เปิดช่อง True for You นะครับ เวลาเที่ยงเที่ยงแบบนี้นะครับ รับรองว่าเจอกับศิลปินนะครับ ที่จะมาพูดคุยกันสดในรายการของเราอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ
พร้อมที่จะอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะมีผลงานอะไรใหม่ๆ ภาพยนตร์เอ่ยเพลงซิงเกิลใหม่ๆครับ
ค่ะ
วันนี้เช่นเดียวกันครับน้องแอน
แขกรับเชิญของเราวันนี้เรียกว่า Exclusive มาก ๆ ค่ะ เรียกว่าเป็นไอดอลของใครหลาย
ถูกต้องครับ
ๆ คนรวมไปถึงไอดอลของหนูด้วย
ถูกต้องนะฮะเพราะว่าเป็นศิลปินที่ติดตามมานานมาก
อืม ใช่
รวมไปถึงเป็นศิลปินชื่อดัง
ดังจริง
นะฮะแล้วก็เพลงของเขาเนี่ยล่าสุดเนี่ยยอดวิวใน
ๆค่ะ
YouTube เนี่ยโอ้โหห้าล้านแล้วแหละครับนี่แต่ว่าศิลปินของเราในวันนี้จะเป็นใครนั้นไปติดตามชมได้ใน
ว้าว
วี ที อาร์ กันก่อนเลยครับ
อืม
ครับก็ มิ้นก็จะเป็นมือที่สามที่เข้ามาคือมาถึงปุ๊บก็ ก็อยากได้เลยอยากจะได้
อยากได้
อืม
เต้ย
เลย
อื
เลยซึ่งแพนเค้กเองเขาก็แบบเปิดศึกบอกคือไม่ได้เปิดศึกหรอกคือแสดงตัวชัดเจนอยู่แล้วว่าเนี่ยคือ
ม
ค่ะ
ของของเขา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับมิ้นก็สู้ต่อกันมาครับสู้กันไปเรื่อยๆครับก็มัน
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดชมใน เอ็ม วี เอ็ม วี ยาวทั้งหมดเก้านาทีได้
แซ่บ
อืม
นะฮะอยากเข้าไปชมเต็มๆเพราะว่ามันก็จะมี
มาก
บิวอัพกันมาในเรื่องราวของของของสองคนนี้ที่ต้องมามาต้องมา
ครับ
ตบแตะตบแย่งชิงดีอา
เชื่อเฉือนกัน ใช่ครับจนกระทั่งจุดพีคก็คือจุดที่กำลังชมอยู่ใน
ครับ
ในจอเนี่ยครับจุดจุดพีคก็คือว่ายังไงมินก็ไม่หยุดสักทีหนึ่งต้องมาดูว่าแพนเค้กจะปราบด้วยวิธีไหน
ค่ะ อืม อ๋อ
ก็จะเอาให้ได้อะยังไงมิ้งก็จะเอาให้ได้อะ
ใช่ครับ
นะเพราะ
ใช่ครับผม
แพนเค้กก็เลยคว้ารองเท้าส้นสูงขึ้นมา
ฉะนั้นต้องปราบด้วยวิธีนี้ เกือบแล้ว
แล้วบอกดู
อ่า
อีกนิดเดียว
ของฉันเบอร์ไหนของเธอเบอร์ไหน
อ่าใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงรองเท้า หมายถึง
จะฟาดอยู่แล้วเชียว
<laughs> อีกนิดเดียวล่ะ
แต่ว่าใน เอ็ม วี มันก็จะลิงก์ถึงว่ารองพื้นคนละเบอร์
ค่ะ
ครับ
นะครับเบอร์โทรศัพท์คนละเบอร์กัน
อ่า
อา
รอง่เท้าคนละเบอร์กัน
อ่
ค่ะ
อายุก็คนละเบอร์กัน
า
นี
นะฮะเรียก่ว่าแซ่บมากๆเลยใครที่อยู่ในภาวะนี้รับรองว่าโดนใจแน่นอนสุดท้ายแล้วครับอยากให้พี่ดังนะครับฝากผลงานเพลงนี้หน่อยกับกระแสตอบรับตอบรับที่ตอนนี้ดีมากๆเลยครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะฮะทั้งสองท่านมากเลยแล้วก็ทีมงานทุก
ขอบพระคุณเช่นกันครับ
ค่ะ
คนที่ให้นางให้เกียรติมาพูดคุยกันในวันนี้แล้วก็ขออนุญาตฝากงานซิงเกิลล่าสุดเลยนะฮะเพลงคนละเบอร์นะฮะไว้ให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้ลองฟังกันดูเพลงนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับตัวจริงทุกคนนะครับก็ขอให้อย่ามองข้ามความสำคัญของตัวเองจงรักตัวเองให้มากๆแล้วก็จงเห็นค่าของตัวเองให้มากๆว่าเราดีพอ
นี
ว่ามันค่นละเบอร์กันฮะ
นี่โอ้โหนะฮะสามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะครับรวมถึงใครที่ยังไม่ได้ชม
โอ้ ยแซ่บอ่ะ ค่ะ
เอ็ม วี แบบเต็มๆนะครับก็สามารถชมได้ใน
อืม
YouTube นะครับแต่วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการบันเทิงพลาซ่าวีคเอนด์ครับแต่ก่อนจะจากกันไป
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
เรามีการร้องเพลงสดๆเพลงนี้ในรายการของเราครับวันนี้เราทั้งสามคนนะครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขอับคุณพี่ดังด้วยค่ะ
บ
สวัสดีครับ
ไม่เห็นต้องเสีย ถ้าไม่มีช่วยรู้ไว้ สู้ไปก็ช้ำขอให้ก็จำใส่หัวใจ มันคนละ
และตอนนี้ครับขอต้อนรับศิลปินของเราในวันนี้พี่ดังพันกร
เย้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนชาว
โอ้โห
รายการบันเทิงพลาซ่าวีคเอนด์นะครับ วันนี้เป็นเกียรติมากเลยที่ให้ได้เกียรติมานั่งพูดคุยในวันนี้นะครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกันครับ
ทางรายการต้องพูดมากกว่าว่าเป็นเกียรติมากๆที่พี่ดังได้มารายการเรา
ถูกต้องนะครับเพราะว่าจริงๆขอคิวพี่ดังไปนาน
โอ้
ใช
แล้วนะฮะวันนี้สละเวลามาพูดคุยกับเราแบบ
่
โอ้ยินดีครับยินดีมากๆครับผม
สดๆในรายการของเรานะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดพี่ดังมีเพลงใหม่
ใช่ครับ
อืม
คนละเบอร์
ใช่ใช่
โอ้โหเพลงนี้
ชอบมากเลยสองสาวนี่รู้สึกว่าแซ่บบาดใจจริงๆค่ะ
คนละเบอร์
เพราะว่ามันแบบมันทัชคนดูจริงๆ
ครับ
คนฟังด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น
ถูกต้อง
เอ็ม วีรวมไปถึงเนื้อหาของเพลงคือดี
อืม
ครับ
มากๆ เดี๋ยวให้พี่ดังเล่าถึงซิงเกิลนี้นิดนึงค่ะ
ครับ
ก็เพลงนี้ก็เป็นแนวป๊อปร็อกสไตล์ดังนะครับ ก็แต่ว่าจะดุดันขึ้นกับเพลงอื่นๆนิดนึง เพราะเพลงนี้เนี่ยอยากให้โจทย์มันคืออยากให้เป็นเพลงอะไรที่มันแบบตรงไปตรงมา แล้วก็สื่อสารกันแบบฟังครั้งเดียวรู้เรื่องกันไปเลยนะครับก็
อืม ครับ
นี่
ชื่อเพลงว่าคนละเบอร์
ค่ะ
นะฮะก็พูดถึงมันมาจากคำว่ากระดูกคนละเบอร์
อ
อ
นะครับ
ื
ื
ก็
ม
ม
พูดถึงการชั้นเชิงของคนสองคน
ค่ะ
ที่ต่างกัน ด้วยความคิดนะครับก็
ครับ
ค่ะ
ก็ เพลงนี้เป็นเพลงที่เราพูดกับมือที่สาม
อืม
อืม
คือเหมือนเราเรามีเราอยู่กับแฟนเราแล้วมีมี มีมีคนจะมีมือที่สามจะมาแย่งแฟนเราก็เป็นการเหมือนกับกระทืบเท้าบอกว่าเฮ้ยแกแน่ใจเหรอว่าแกจะไม่แย่งแฟนฉัน
มีอีกคนนึงอืม
นี
นี
อ่า
่
่
แกมีอะไรดีพอไหม
เอ
อ่า
อ่าถ้าดีไม่พอกลับบ้านไปนอนเรียนหนังสือซะ
อ เอ
อ้า
เพราะแกกับ
อ
ว
ฉันมันคนละเบอร์กัน
นี
อะไรอย่างเงี้ย่
เออ
แซ่
ครับผม
มันต้องอย่าง
บอ่ะ
อันนี้คือในเพลงนะแต่ตัวจริงคนนิสัยดี
นี้ อ๋อโอเคโอเค
อ่า
ไม่ได้ดูในเพลงนะครับฮะอันนี้คือในเพลงครับ
ไม่ นี่คือในเพลงเห็นเอ็มวีแล้วเนี่ยโอ้โหตบกันแบบกระจายเลยแต่อยากจะ
ใช
ครับผม
ถาม่ว่ามาจากประสบการณ์จริงหรือเปล่ากับเพลงนี้
นั่นแหละสิ
มันก็ต้องมีบ้างนะฮะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันที่มันไม่เกี่ยวกับเราเลยเราคง
บางมุมใช่ไหมคะ
ครับ
ถ่ายทอดมันออกมาไม่ได้ดี
ค่ะ
นะครับก็ไม่อาจจะไม่ถึงขั้นแบบตบกันเหมือนในเหมือนใน
อืม
เอ็ม วี นะครับแต่ว่ามันก็ต้องมีมีอะไรบางบางคำบางประโยคที่มันลิงก์ถึงชีวิตจริงของเราได้จริงๆแล้วคำว่าคนละเบอร์เนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรามากนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่กล้าที่จะพูดมันออกมาเพราะรู้สึก
อืม อืม
อืม
ว่ามันอาจจะเป็นการกระทำที่มันหรือเป็นความคิดในแง่เชิงลบ
ครับ
อืม
ภาพไม่ค่อยสวยอะไรเงี้ย
ดูแรงเกินไป
อืม
ใช่นางก็เลยขออนุญาตเป็นตัวแทน
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
ร้องเพลงนี้แทนใจหลายๆคนและจาก feedback ที่กลับมาเนี่ยก็
อ่า
ค่ะ
รู้สึกได้ว่าเออมันน่าจะจี๊ดใจหลายๆคนเหมือนกันก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ
ถูก
feedback ที่ดีด้วยนะครับ
จี๊ดจริ่งๆ
นี
จี๊ดจริงๆ เพราะว่าตอนนี้ยอดวิว ห้าล้านกว่าวิวพี่คี
ใช่เขาปล่อยออกมาแค่ไม่กี่วันก็ล้านวิวแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
นะฮะตอนนี้รวมๆที่ถือว่าเยอะมากนะครับแต่อยากจะให้พี่ดังเล่าถึงว่าการทำงานในเพลงนี้เนี่ยถือว่ายากแค่ไหนครับแล้วมีส่วนร่วมอะไรในการทำเพลงนี้บ้าง
ถูกต้อง อืม
ก็ แน่นอน ก็ในมีส่วนร่วมนี่มันคือส่วนร่วมทุกๆ part ครับเพราะมัน
ครับ
ค่ะ
คืองานของดังแล้วก็มันค่ายเพลงของเรา
ค่ะ
อืม
สุดท้ายเราก็ต้องดูทั้งหมดเราก็ต้องเป็นคนขอทั้งหมดอยู่ดี
ครับ
อืม
นะครับก็มีส่วนร่วมในทุกๆ part ครับความยากง่ายเหรอฮะ
อืม
เรามองว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่สนุกมากกว่าเพราะเรามีโอกาสได้คือเพลงนี้มันค่อนข้างที่จะต่างจากเพลงอื่นตรงที่ว่า
ครับ
มันใช้สรรพนามก็คือเป็นฉันกับแกเลย
ค่ะ
นะถือว่าเป็นเพลงแรกของ
อืม
ตรง
ดังที่ที่ที่เป็นอะไรที่ตรงไปตรงมาแล้วก็
ครับ
ๆอืม
ดุดันนะฮะถือว่า
ค่ะ
ในฐานะศิลปินมันเป็นอะไรที่ ที่เหมือนได้ทำอะไรที่มันนอกกรอบอะ
อืม
เหมือนกับนักแสดงทำได้เล่นบท
อืม
ครับ
อื่นๆนะครับไอ้เพลงรักๆใครๆฉันรักเธอเธอรักฉันเธอทิ้งฉันฉันทิ้งเธอฉันคิดถึงเธอฉันเหงา
ค่ะ อืม อืม
คือเราร้องมามามาเยอะแล้วใช่
หมดแล้ว
อืม
แต่อันนี้ถือว่าเป็นการอีกหนึ่งอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่รู้สึกว่าเออมันมันมันท้าทายสำหรับเราใน
ครับ
ค่ะ
การในการที่จะร้องในการที่จะถ่ายทอด
อืม
ด้วยกันเพราะเพลงนี้มันต้องใช้อารมณ์แบบการที่ตอนตอนที่ร้องเพลงนี้นะครับมันต้องใช้สามอารมณ์ด้วยกันว่าจะเป็นอารมณ์ที่โกรธ
ค่ะ อืม
ครับ
หนึ่งละสองคือขู่ด้วยในขณะ
อ๋อ
อืม
เดียวกันต้องโชว์เหนือด้วย
อืม
นี่
นะครับมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากกว่าไม่ได้เป็น
ค่ะ
มองมองมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยากแต่มันเป็นสิ่งที่ที่ท้าทายแล้วก็สนุกกับการทำงาน
อืมแต่ว่า
แต่พี่ดังก็ถ่ายทอดมาได้ดีมากจริง
ถูกต้องครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คนหลาย
อืม
ๆ คนพูดถึงนะครับ และชื่นชอบมาก
ค่ะ
ๆ เลย นั่นคือมิวสิกวิดีโอครับ เพราะว่าได้นักแสดงมากมายครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพระเอกอย่างคุณเต้ยพงศกร
ค่ะ
แพนเค้กเขมนิจ
ครับ ฮะ
และที่สำคัญน้องมิ้น
นี่
เอ เอฟ สาม ของเราก็ไปร่วมแสดงใน
ถูกต้อง
เอ็ม วี เพลงนี้ด้วยทำไมถึงเลือกสามคนนี้ครับ
ครับผม ก็ตอนแรกคุยกับพี่กู่ผู้กำกับนะครับพี่กู่พี่กู่
ค่ะ